ถือว่าฮิตที่สุดแล้วนะครับสำหรับเพลง OK Are You Ready วัดจะได้ดโจน วัดกระเด็กกระโรกเรกไรเด็ด ว่าเอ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  หลายคนบอกว่า มันฟังได้แต่ท่อน OK Are you ready แล้วก็ว่าเอเอเอไอท่อนว่าไดดโจนเนี่ยไม่รู้มันร้องว่าอะไรครับวันนี้หมดปัญหานะฮะมีคนก็แต่งท่อนร้องแบบไทยมาแล้วครับ ชื่อเพลงว่า บอกบักเอจอดรถตากแดดครับเนื้อหาก็ประมาณว่า ไปบอกไอเอสิว่ารถมึงจอดตากแดดอยู่ นะ บอกไอเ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 อบอกไอเอไอเอไอเอประมาณนี้ครับเพลงนี้ฮะ เป็นการ cover โดย Facebook ที่ชื่อว่าเกียรติหนองโดนมัสแตงมิวสิกก็น่าจะเป็นศิลปินเพลง ลูกทุ่งหมอลำอินดี้นะครับสำหรับลุงคนนี้ฮะแหมขออนุญาตเรียกลุงนะครับ ก็ เห็นว่าล้านวิวไปแล้วนะครับภายใน 5 ชั่วโมงก็ คงจะเป็นกระแสต่อไปนะครับสำหรับเพลงวอเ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 อ เออะไรก็วอเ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 อไปทางไหนก็ได้ยินแต่วอเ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 อ
รถบักเอแม่นบ่นี่ เป็นยังไงจะมาจอด มึงบอกว่ามันจอดตากแดด บอกบักเอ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 บอกบักเอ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 บอกบักเอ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 บอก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 มาแน่รถจอดตากแดดบอกบักเอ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 บอกบักเอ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 บอกบักเอเอเอบอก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 มาแน่รถจอดตากแดดบอกมาแน่ว่ารถจอดตากแดดนะบักเอนะบอกมาแน่นะ
ฝากกดแชร์กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง